ในที่สุดการรอคอยที่ยาวนานก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ซีรีส์ที่แฟนๆเวสเทอรอสตั้งตารออย่าง A Knight of the Seven Kingdoms ก็ได้พรีเมียร์ตอนแรกให้เราได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บอกตามตรงพอยิ่งได้ดูจริงๆ ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าบรรยากาศของซีรีส์เรื่องนี้มันตรงกับในหนังสือนิยายของลุงจอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ตินเลยครับทำเอาผมรู้สึกตื่นเต้นจนอยากจะวาร์ปไปดูตอนต่อไปทันทีเลยครับสำหรับคลิปแกะตัวอย่างคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเจาะลึกแบบลงรายละเอียดโดยอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือ A Knight of the Seven Kingdoms หนังสือ The World of Ice and Fire และเว็บไซต์ A Wiki of Ice and Fire เพื่อดูว่าสิ่งที่ซีรีส์ถ่ายทอดออกมานั้นตรงตามนิยายต้นฉบับมากแค่ไหน แต่ผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีการอ้างอิงเนื้อหาจากหนังสือและข้อมูลเบื้องลึก ซึ่งอาจจะเป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญ หากผู้ชมท่านไหนไม่อยากรู้เนื้อหาล่วงหน้า สามารถกดปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะวันนี้เราจะเจาะลึกกันแบบเน้นๆ ก่อนจะไปดูกันผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook และก็ช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนขายของกันเสร็จแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยครับ หัวข้อที่หนึ่ง ดังในวัยเด็ก ในตัวอย่างเราจะได้เห็นภาพความทรงจำสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยความลำบากและตรอกซอกซอยที่มืดมิดของ King's Landing ซึ่งนี่คือการพาเราย้อนไปสู่รากเหง้าของดังในชุมชนสลัมที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดอย่างฟรีบัตทอมครับ ตามรายละเอียดในหนังสือ ดังคือเด็กกำพร้าที่จำพ่อแม่ไม่ได้ เขาต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดท่ามกลางความหิวโหย จนกระทั่งเซอร์อาร์แลนแห่งเพนนิทรีเดินทางผ่านมายัง King's Landing และได้พบกับดัง เซอร์อาร์แลนได้เห็นแววในตัวเด็กยักษ์คนนี้จึงรับดังเป็นอัศวินฝึกหัดครับ ในตัวอย่างมีฉากความต่างระหว่างเด็กน้อยในสลัมกับอัศวินร่างใหญ่ที่กำลังใส่หมวกเกราะอยู่บนหลังม้า ฉากเหล่านี้ในตัวอย่างน่าจะพยายามให้เราเห็นถึงปมในใจเรื่องความแปลกแยกในตัวของดัง เพราะเขามักชอบด่าตัวเองในใจเสมอว่าเขาเป็นเจ้าทึม ลึกๆแล้วเขาคงกลัวว่าคนจะรู้ว่าเขาเป็นแค่เด็กจากสลัมฟรีบัตทอมที่สวมรอยเป็นอัศวิน ความเป็นอัศวินของดังจึงไม่ได้เกิดจากสายเลือด แต่เกิดจากการพยายามทำตัวให้คู่ควรกับโอกาสที่ได้รับมานั่นเองครับ มีหนึ่งอย่างที่ผมติดใจสงสัยและตอบไม่ได้ในหัวข้อนี้ คือหญิงสาวที่คุยกับดังในตอนเด็ก ผมไม่รู้ว่าเธอคือใคร มีความสำคัญหรือไม่ ผมว่าน่าจะสำคัญกับดังพอสมควรเลยครับ เพราะเธอดูเป็นคนที่หวังดี และแนะนำให้ดังออกไปจากฟรีบัตทอมหากต้องการมีครอบครัว หรือไม่เธอก็เป็นแค่เพื่อนเด็กกำพร้าในสลัมฟรีบัตทอม คงต้องมารอดูกันในซีรีส์ครับ ว่าเธอคนนี้คือใครกันแน่ หัวข้อที่สอง สมรภูมิทุ่งหญ้าแดง แม้ศึกนี้จะผ่านไปนานแล้ว แต่ในตัวอย่างเราจะเห็นเงาของสมรภูมินี้ผ่านเรื่องเล่าย้อนอดีตของดัง สำหรับสมรภูมิทุ่งหญ้าแดง แม้ในตัวอย่างเราจะไม่ได้เห็นภาพความโหดร้ายของสงคราม เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนเนื้อเรื่องในซีรีส์ถึง สิบห้า ปี ไม่เป็นไรครับ ไม่มีให้ดูไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเล่าแบบย่อๆให้ฟัง หากอ้างอิงตามรายละเอียดในหนังสือนิยาย สมรภูมิทุ่งหญ้าแดงเกิดขึ้นไม่ไกลจาก King's Landing ครับ โดยสมรภูมินี้เกิดขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของ King's Landing ซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มกว้างขวางที่ไม่มีสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติ ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปะทะของกองทัพขนาดใหญ่ และการเข้าโจมตีแบบรวดเร็วของอัศวินบนหลังม้า โดยเดิมทีทุ่งแห่งนี้ไม่มีชื่อเรียก แต่หลังจากศึกตัดสินกบฏแบล็กไฟร์ครั้งที่หนึ่ง ตำนานเล่าว่าเลือดของอัศวินและทหารหลายพันคนที่หลั่งชโลมพื้นดินนั้นมากเสียจนทำให้ดอกหญ้าและต้นหญ้าในทุ่งหญ้าบริเวณนี้เป็นสีแดงฉาน จึงถูกขนานนามว่าทุ่งหญ้าแดง และที่นี่เองคือจุดแจ้งเกิดของยุทธวิธีค้อนและทั่งอันเลื่องชื่อ โดยเจ้าชายเมฆาเป็นผู้นำกองทัพตั้งรับอย่างแข็งขัน ทำหน้าที่เป็นทั่ง และเจ้าชายเบเลอร์นำกองกำลังอัศวินจากดอนและสตรอมแลนด์เข้าโจมตีทางด้านหลัง ทำหน้าที่เป็นค้อน บดขยี้กองทัพของกบฏมังกรดำจนพ่ายแพ้ สามารถสังหารเดมอนแบล็กไฟที่หนึ่งและลูกๆของเขาลงได้ หัวข้อที่สาม เรื่องราวก่อนงานประลอง บรรยากาศงานเทศกาลก่อนการประลองที่ทุ่งแอชฟอร์ดในตัวอย่างนั้นดูคึกคักมากครับ ลอร์ดไลโอเนลบาราเทียนยังคงจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอย่างหนัก ดูเหมือนว่าทั้งดังและเอกก็จะไปฝากท้องที่งานเลี้ยงนี้เช่นเคยครับ นอกจากงานเลี้ยงก็ยังมีการทำกิจกรรมร่วมกันกับชาวบ้าน อัศวินและขุนนางคนอื่นๆ กิจกรรมที่ว่าคือชักกะเย่อครับ และคู่หูต่างวัยก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นในช่วงก่อนการประลองนี้เช่นกัน ดูเหมือนว่าทั้งซีซั่นเราน่าจะได้เห็นดังกับเอกขายขำอีกเยอะครับ นี่แหละครับซีรีส์ที่ต้องการดังอย่างรั่วเลยครับ มีทำท่าแบบเป็ดด้วย จากตัวอย่างผมคิดว่าน่าจะไปตามหาเอกนี่แหละครับ เพราะว่าเอกน่าจะออกไปซนที่ไหนสักที่นึง ซึ่งก็ตามไปตามมาไปเจอแทนเซลและก็ได้ไข่มาสองใบ อีกอย่างที่ดังทำก่อนงานประลองก็คือการตามหาผู้รับรองการเป็นอัศวินของเขาครับ ซึ่งในตัวอย่างคนที่เขาไปพบคือลอร์ดรีโอไทเรลหรือฉายาลีโอหนามยาว เขาเป็นลอร์ดแห่งไฮการ์เด้นและผู้นำตระกูลไทเรลในช่วงรัชสมัยของพระราชาเดรอนที่สองหรือพระราชาเดรอนผู้ประเสริฐ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอัศวินที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลไทเรล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านทักษะการแทงทวน ในงานประลองยุทธที่แอชฟอร์ด ลอร์ดลีโอได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะหนึ่งในห้าแชมเปี้ยนผู้พิทักษ์ลูกสาวของลอร์ดแอชฟอร์ดและลอร์ดลีโอไทเรลก็ได้รับชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้หลายคน อาทิลอร์ดเดมอนแลนิสเตอร์ นอกจากฝีมือล้ำเลิศแล้ว เขายังได้รับการยกย่องในด้านจริยธรรมอัศวินที่สูงส่ง จากกรณีที่ปฏิเสธการโจมตีซ้ำไปที่ใบหน้าของเซอร์โรบินไลสลิงหลังจากหมวกเหล็กของอีกฝ่ายหลุดออกจากหัว นอกจากบทบาทในสนามประลอง ลอร์ดลีโอยังร่วมเป็นหนึ่งในคณะผู้ตัดสินคดีความของเซอร์ดันแคนผู้สูงใหญ่หรือดัง ซึ่งถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเจ้าชายเอเรียนทาแกเรียน อันเป็นเหตุสำคัญที่นำไปสู่การพิจารณาคดีทั้งเจ็ดในเวลาต่อมา หัวข้อที่สี่ ความสัมพันธ์ของดังกับแทนเซล ดูเหมือนว่าฉากละมุนละมุนมุมสบายๆ น่าจะมีเยอะนะครับในซีรีส์เรื่องนี้ เพราะในตัวอย่างโมเมนต์ของดังกับแทนเซล สาวนักเชิดหุ่นชาวดอนมีมากพอสมควรเลยครับ ในหนังสือนิยายแทนเซลเธอมีฉายานะครับว่าแทนเซลจอมโย่ง และเธอก็เป็นหญิงสาวหุ่นสูงสง่า ทุกครั้งที่ดังเจอกับแทนเซล เขามักจะแสดงอาการประหม่าและแอบสนใจเธออย่างเห็นได้ชัด เหมือนในหนังสือบรรยายว่าดังวางตัวไม่ถูกเวลาเจอกับเธอ สิ่งที่น่าจะทำให้ดังปลื้มปริ่มที่สุดก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวบนโล่ของเขาที่แทนเซลเป็นคนบรรจงวาดด้วยมือของเธอเอง ความสัมพันธ์ของดังกับแทนเซลวิเคราะห์ได้ว่าเป็นหัวใจของภาคแรกเลยครับ แทนเซลคือตัวแทนของประชาชนคนธรรมดาที่ดังสาบานจะปกป้อง การที่เขามองสบตาเธอได้พอดีโดยไม่ต้องก้มลงมอง สื่อถึงการพบคนที่เข้าใจและปฏิบัติกับเขาเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะอัศวินหรือคนรับใช้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของแรงผลักดันที่ทำให้ดังยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเธอครับ หัวข้อที่ห้า เจ้าชายเอเรียนเพลิงผลาญ เจ้าชายเอเรียนได้ถูกเปิดตัวมาแล้วครับในตัวอย่างก่อนหน้านี้ และในตัวอย่างนี้เราก็ได้เห็นมาดและวีรกรรมของเขา เจ้าชายมาในชุดสีแดงแสบตาอย่างที่เขาชื่นชอบ เขาดูสง่างาม น่าเกรงขาม ท่าทางเย่อหยิ่ง ตามเนื้อหาในหนังสือนิยาย เอเรียนคือเจ้าชายที่เชื่อว่าตนคือมังกรในร่างของมนุษย์ครับ เขามีบุคลิกที่เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก เขาชื่นชอบความรุนแรง เขาหลงตัวเอง และไม่ค่อยมีความเมตตา เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเขาถูกวางตัวมาให้เป็นคู่ปรับที่สมบูรณ์แบบของดังครับ เพราะในขณะที่ดังคืออัศวินที่ไม่มีบรรดาศักดิ์ เอเรียนคือเจ้าชายที่ไม่มีความเป็นอัศวิน ความบ้าคลั่งในสายเลือดที่เจ้าชายเอเรียนแสดงออกมา คือภาพสะท้อนของอำนาจที่กดขี่สามัญชน ซึ่งเป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมในเวลาต่อมาครับ หัวข้อที่ หก จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ในตัวอย่างเราจะเห็นฉากที่เอเรียนสั่งทำลายเวทีละครหุ่นเชิดและทำร้ายแทนเซลครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดังระเบิดอารมณ์พุ่งเข้าไปชกหน้าเจ้าชายจนฟันหลุดเลยครับ ในหนังสือนิยายอธิบายว่าเอเรียนไม่พอใจการแสดงหุ่นเชิดเรื่องอัศวินฆ่ามังกร เจ้าชายได้เข้าไปทำร้ายร่างกายแทนเซลด้วยการหักนิ้วของเธอ ดังที่ยึดมั่นในเกียรติยศของอัศวิน ลึกๆก็น่าจะแอบชอบแทนเซลนั่นแหละครับ จึงเข้าไปช่วยโดยไม่สนว่าคู่กรณีคือเชื้อพระวงศ์ซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิตหรือตัดมือตัดเท้า หากทำร้ายเชื้อพระวงศ์ทาแกเรียน จุดนี้สามารถวิเคราะห์ให้เห็นถึงหัวใจของเรื่องที่ลุงจอร์จอาร์อาร์มาตินต้องการสื่อกับเราครับว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องอาจต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงที่สุด ดังยอมทิ้งความปลอดภัยของตัวเองเพื่อปกป้องหญิงสาวที่ถูกทำร้าย นี่คือวินาทีที่เขากลายเป็นอัศวินที่แท้จริงในสายตาของผมเลยครับ หัวข้อที่ เจ็ด การพิจารณาคดีทั้ง เจ็ด แน่นอนครับว่าการกระทำทุกอย่างมีผลที่ตามมาเสมอ ในช่วงท้ายของตัวอย่างจะมีฉากการประลองเยอะมาก และใช่ครับการประลองที่ว่าคือการพิจารณาคดีทั้ง เจ็ด ประเพณีโบราณที่หายไปนับร้อยปี เรื่องราวการพิจารณาคดีครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ดังได้ลงมือทำร้ายเจ้าชายเอเรียนทาแกเรียน จนเป็นเหตุให้เขาถูกจับกุมและคุมขัง ต่อมาเขาถูกนำตัวไปพบกับคณะผู้ตัดสิน ซึ่งประกอบด้วยเจ้าชายเบเลอร์ทาแกเรียน เจ้าชายเมคาทาแกเรียน ลอร์ดแอชฟอร์ด และลอร์ดลีโอไทเรล เพื่อพิจารณาโทษจากความผิดที่ดังได้กระทำ ซึ่งท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้นำไปสู่การเรียกร้องให้มีการพิจารณาคดีทั้ง เจ็ด ในตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าดังมีความกังวลต่อชะตากรรมของตนเป็นอย่างมากครับ ถึงขั้นต้องไปนั่งระบายความในใจกับเรมันฟอสโซเวย์ และเมื่อวันประลองมาถึงเราสามารถยืนยันได้จากตัวอย่างว่าหนึ่งในอัศวินที่เข้าร่วมต่อสู้เคียงข้างฝ่ายของดังคือลอร์ดไลโอเนลบาราเทียน หรือพายุหัวเราะเนื่องจากมีฉากที่ทั้งคู่ทักทายกันอย่างเป็นกันเอง ส่วนผลลัพธ์หลังจากนี้ผมขอไม่สปอยครับ เพื่อให้ทุกท่านไปติดตามในซีรีส์ แต่บอกได้เลยครับว่าฉากการประลองในตัวอย่างนั้นดุเดือดมาก ทั้งดังและเจ้าชายเอเรียนต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสี ต้องมาคอยติดตามกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะในการพิจารณาคดีครั้งสำคัญครั้งนี้ ก็จบไปแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปแกะตัวอย่างและวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของ A Knight of the Seven Kingdoms หากเพื่อนๆผู้ชมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวอย่างของซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdoms EP สอง และตัวอย่างรวมทั้งซีซั่นก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ